พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระพรหมวชิรโมลี ทองอยู่ญาณวิสุทธมหาเถระปท9อดีตเจ้าวาดวัดศาลาลอยพระอารามหลวง และอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 ด้วยสำนึกในกตัญญูกตเวทิตาธรรม คารวธรรม ของบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ ซึ่งมีพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระราชวิมลโมลี เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดสารลอยพระอารามหลวงเป็นต้นเป็นประธาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลี มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนั้น ย่อมเป็นที่ประจักษ์แก่ใจของมวลศิษยานุศิษย์ญาติมิตร และผู้เคารพนับถือเป็นอย่างดี พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลี เป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ เป็นผู้บริหาร เป็นนักปราชญ์ เป็นนักการศึกษา เป็นนักการพัฒนา กล่าวได้ว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลี เป็นพระมหาเถระรัตตัญญู ที่มั่นคงในสถาบันชาติ พระศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ และได้ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ตามระเบียบแบบแผนอย่างเคร่งครัดตลอดมา พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลี เป็นพระมหาเถระผู้ทรงไว้ ซึ่งคุณลักษณะ ตามตำรับวรลักษณ์ คือตำราดูพระสงฆ์ ตามที่โบราณอาจารย์ได้กำหนดไว้ครบทุกประการ ซึ่งตำรับดูพระวรลักษณ์นี้ ไม่ใช่ดูพระเครื่อง หรือพระพุทธรูป แต่เป็นตำรับดูพระสงฆ์ โดยโบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า สิทธิการิยะพระสงฆ์รูปใด ตรงตามตำรับวรลักษณ์ ถือเป็นพระแท้พระดี เคารพสักการะกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลี เป็นพระมหาเถระ ที่มีคุณลักษณะครบทุกประการ ตามตำรับวรลักษณ์ กล่าวคือ ข้อที่หนึ่งสักโก สักโกคือความองอาจ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระมหาเถระที่องอาจ องอาจในขณะที่พูด องอาจในขณะที่ปฏิบัติงาน อันนี้คือคุณลักษณะประการที่หนึ่ง ประการที่สองอุชุ คือความซื่อตรง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลี เป็นพระมหาเถระที่ซื่อตรง ซื่อตรงในที่นี้ก็คือซื่อตรงต่อตนเอง ตรงต่อสมณเพศของตนเอง และตรงต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากทุกภาคส่วน ตลอดจนท่านละสังขารเป็นประการที่สอง ประการที่สาม สุหุชุ สุหุชุก็คือซื่อตรงด้วยดี พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลี เป็นพระมหาเถระที่ซื่อตรง ต่อศรัทธา ของพุทธศาสนิกชน พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระสงฆ์ที่มีความซื่อตรง ต่อศรัทธาของชาวบ้าน กล่าวได้ว่าตรงทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ใช่พระหน้าไหว้หลังหลอก พระเดชพระคุณมีความซื่อตรง เปรียบดุจดั่งพัดยศ หรือพัดสมณศักดิ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ด้านหน้าพัดยศมีลักษณะอย่างไร ด้านหลังก็มีลักษณะอย่างนั้น ไม่เหมือนพัดรองโดยทั่วไปญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พัดรองนั้นด้านหน้าจะเป็นลักษณะอย่างหนึ่ง ด้านหลังจะเป็นอีกลักษณะอย่างหนึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลี เป็นสุหุชุบุคคล คือท่านมีความซื่อตรง ตรงทั้งต่อหน้าและลับหลัง เป็นประการที่สาม ประการที่สี่สุภโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระมหาเถระที่เลี้ยงง่าย ไม่ใช่พระภิกษุที่เป็น ทุพโลเลี้ยงยาก ญาติโยมให้ความอุปถัมภ์อุปถากอย่างไร พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลี้ยงชีพอย่างนั้น เป็นประการที่สี่ ประการที่ห้ามุทุ เป็นผู้อ่อนโยน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลี เป็นพระมหาเถระที่มีความอ่อนโยน อันนี้อาตมาภาพมีความเชื่อว่า บรรดาคณะสงฆ์ก็ดี ญาติโยม พุทธศาสนิกชน ซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปที่ได้สัมผัสกับหลวงพ่อ จะเห็นคุณธรรม ในข้อนี้ได้อย่างชัดเจน บุคคลผู้ใดมีโอกาสสนทนาโอภาปาศัยแล้ว ก็จะเห็นว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีความอ่อนโยน แต่เมื่อถึงคราวที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นก็จะแสดงความกล้าหาญ เป็นประการที่ห้า ประการที่หกอนัตติมานี อนัตติมานีคือไม่มีความเย่อหยิ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อถึงแม้ท่านจะดำรงสมณศักดิ์ ดำรงสมณยศ ที่รองสมเด็จพระราชาคณะ ชั้นหิรัญญบัตรหรือที่เรียกโดยทั่วไปว่าชั้นพรหม แต่คุณธรรมที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีก็คืออนัตติมานี พระเดชพระคุณไม่มีความเย่อหยิ่ง ไม่มีมานะถือตัวแต่ประการใด บรรดาท่านทั้งหลายย่อมได้พบเห็นเป็นที่ประจักษ์ชัด เพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลีท่านเข้าใจในสมณเพศ คือเป็นพระต้องมีความสงบนั่นเอง ประการที่7อัปปจิตโจ อัปปจิตโจเป็นพระมีจิตน้อย ความหมายก็คือข้อนี้ก็คือไม่มากเรื่องนั่นเอง พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระที่ไม่มากเรื่อง ข้อที่8อัปปคัพโภ ไม่ขนองกายวาจา พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลีเป็นพระมหาเถระที่รักษากาย วาจาของตนให้มีปกติ เรียกว่ามีศีลนั่นเองญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย และข้อสุดท้าย กุเลสุอนะ นุคิโธ ไม่ติดในตระกูล สิทธิการยะ ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยคุณสมบัติตามตำรานรัก ดังที่อาตมาภาพ ได้กล่าวมานั้น ภิกษุรูปนั้นชื่อว่าเป็นพระแท้ ในพระพุทธศาสนา